ใช้เทคนิคสัดส่วน ในแผนภูมิวงกลมทำอย่างไร มาดูกัน อันนี้จะเป็นลักษณะของการให้แผนภูมิวงกลมมานะครับ โดยนะครับเขาให้อะไรมาครับ อุ้มบุญเนี่ยมีเหลือเงินเก็บนะครับ สามร้อยบาทนะครับ อันนี้คือรายได้นะของอุ้มบุญนะฮะ อุ้มบุญนี้ก็จะมีค่าเสื้อผ้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเดินทาง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินออมก็คือ สามร้อยบาทนะฮะ ส่วนค่าอาหารคือ ยี่สิบห้า เรารู้ไหมว่าเงินออมนี่เขามีเก็บเงินออมเนี่ย มันมีกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้นะครับ แต่เรารู้แน่ๆครับว่าทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งนะฮะ ลบกับทั้งหมดนี้บวกกัน อ่า ก็มี สี่สิบห้า มาบวก สิบแปด มาบวก ยี่สิบห้า นะครับ เราไปลบ หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ของใครของเงินออมนั่นเองนะครับ อ่า หนึ่งร้อย ลบอะไรครับเนี่ย นี่ สี่สิบห้า บวกตัว หก อ่า บวกกับ ยี่สิบห้า สี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า ก็เป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ก็เป็น แปดสิบแปด ลบกันเหลือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ ก็เทียบกับอะไรครับ เทียบกับ สามร้อย บาท ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือถามว่าอุ้มบุญนี้จะต้องจ่ายค่าอาหารกี่บาทใช่ไหม ค่าอาหารก็คือคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาข้างบนเป็น ยี่สิบห้า นะ หน่วยเหมือนกันนะ ข้างบนหน่วยเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้างล่างหน่วยบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น x แล้วกันนะครับ ใช้วิธีสัดส่วนแล้วกันนะฮะ ก็ใช้วิธีคูณไขว้เอา ฟึบ ฟึบ อ่า x อยู่ข้างล่างคูณไขว้ สิบสอง คูณ x ตัวนี้ ยี่สิบห้า มาคูณอะไรครับ คูณ หนึ่งร้อย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นร้อยนะครับ เพราะมันเท่ากันซ้ายขวานะครับ คูณ สามร้อย ไป งั้น x มีค่าเท่าไหร่ก็เอา ยี่สิบห้า คูณกับ สามร้อย แล้วหาร สิบสอง เอาตัดทอนกันได้เลย เอาอะไรหารดีอะ เอา สาม ตัดแล้วกัน สาม สี่สิบสอง สาม ตัดเหลือ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ก็เป็น สองพันห้าร้อย ใช่ไหม หาร สี่ นะครับ สองพันห้าร้อย หาร สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ เศษอะไร เศษหนึ่งนะฮะ สี่ สอง เป็น แปด ก็เศษ สอง สี่ ห้า ยี่สิบ นั้นคำตอบก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า บาทไป